สวัสดีครับทุกๆท่านพบกับช่อง Bird Today วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับ ในคลิปนี้ผมจะมาเปิดกล่องบอนสีอ่าแกะกล่องเนาะไม่ใช่เปิดกล่อง แกะกล่องบอนสีที่มีชื่อว่าณเมืองนนท์นะครับ ซึ่งบอนสีต้นนี้นะฮะผมได้สั่งมาจาก Facebook ที่มีชื่อว่าเอกเอกอ่านี่คือ Facebook คุณเอกเอกนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูนะครับผมก็ ดูพัสดุที่ส่งมายังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพตอนที่ผมไปเห็น น้องเนี่ยใน ในเฟซเนาะว่าภาพของน้องเป็นยังไงอ่ะไปดูเลยนะครับ นี่คือภาพที่ผมได้ไปเจอในเฟซเนาะแล้วผมก็จะมาแกะแล้วก็เปรียบเทียบว่าตรงปกหรือเปล่านะครับ อ่ะดูภาพน้องที่อยู่ในเฟซแล้วทีนี้ไปดูต้นแม่ของน้องนะครับก็เป็นต้นที่สวยเนาะเป็นแม่พันธุ์ที่สวยกันเลยทีเดียว อ่ะไม่รอช้านะไม่เสียเวลาก็แกะกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้ออกอีกนะครับ นี่นะ เดี๋ยวขอแกะตรงนี้อีกนะครับ ดูนะครับที่แกะออกมาแล้ว นะ ในทุกๆคลิปนะครับที่ผมได้บอกไปเนาะต้นไม้เนี่ยที่ผ่านการขนส่งเนี่ย เขาก็ มาถึงเราไม่เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับก็มีใบเหี่ยวบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมรับได้เพราะว่าผมรู้ว่าการขนส่งมันต้องใช้เวลานะแล้วก็สภาพที่น้องอยู่ใน แก้วอยู่ในพัสดุที่เขาปิดนะมันก็อาจจะทำให้น้องเนี่ยไม่ได้รับแสง อยู่ในระบบปิดก็อาจจะทำให้น้องเฉาบ้างไม่เป็นไรนะครับใบเนี้ยผมเอาออกเลยนะครับ แค่นี้เองนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เทียบกับตอนที่ผมได้เอาเห็นน้องอยู่ในเฟซนะครับเทียบกันเลย โฟกัสอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ แต่ก็ถือว่าตรงปกเนาะ น้องเป็นใบที่สวยนะครับ ก็ด่างชมพู อ่าสวยกันเลยทีเดียวนะหน้าสวยตั้งแต่เด็กๆเลย คาดว่าน่าจะเป็นต้นแม่พันธุ์ได้ดี เนาะ แต่ต้องยอมรับนะครับถ้าด่างมากน้องก็จะโตช้าเนาะก็เราต้องยอมรับในจุดนี้ให้ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ได้น้องมาแล้วเราก็ต้องเลี้ยงให้ดีนะครับนี่คือณ เมืองนนท์ที่ผมได้สั่งจากคุณเอกเอกนะครับ ในคลิปนี้ผมจะแกะให้ดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ ทุกๆท่านดูพัฒนาการน้องไปเรื่อยๆเนาะดูไปพร้อมๆกันว่าน้องจะเป็นยังไงต่อไป สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของ คลิปนี้แล้วนะฮะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ